I'm come back. โยโร่ทุกคนนะครับอยู่กับ Filllykung นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Instant Massive Structure Mod นะครับ ซึ่งก็หายไปนานกว่าจะได้กลับมาก็เพิ่งสอบเสร็จนะครับ ก็รู้สึกว่าคอมก็รู้สึก lag ขึ้น <laughs> lag ขึ้นนะครับหลังจากไม่ได้แตะมา1เดือนเต็มเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาอย่าเพิ่งมาสารทุกข์สุขดิบอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็อย่างน้อยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากได้กลับมารีวิว mod หรือเล่นเกมอะไรเนี้ย <laughs> โอเคนะครับก็เข้ามาในประเด็นเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็จะมีพวกบล็อกพวกนี้ ถ้าถามว่าบล็อกนี้คืออะไรบล็อกนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นบล็อกที่เราถ้าสมมติเราวิ่งแบบบ้าๆเข้าไปแบบเนี้ย เราวิ่งเข้าไปแทงมัน เอ้ย หรือว่ากระโดดบนมันดิ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นพวก เป็นแบบโครงสร้างเป็นตึกหรืออะไรแบบนี้มา เดี๋ยวเรามาเริ่มลอง เอ้ย เริ่ม ลองเล่นกันดูนะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือ Magic Mini Pyramid ก็คือสร้างพีระมิดเล็กๆนะครับ ซึ่งเรามาดูอันแรกกันเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็นพีระมิดแบบเล็กๆนะครับ เป็นเล็กๆไม่มีอะไรเลยอันนี้ ปึ๊บ ลองทุบเข้าไปก็เนี่ยมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือ Magic Tower Block นะครับ ซึ่งสามารถ craft ได้โดยไอ้ไม้ไอ้ที่มันเป็นแบบไม้สด2อัน แล้วก็ไม้อัด2แล้วก็ cobblestone 4นะครับ แล้วก็ลองมาใช้ ลองมาทำดู ปึ๊บ ก็แปะ โอเค มา มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เหมือนบ้านหนีน้ำท่วมอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือ Magic Enchant Room Block นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือใช้ Bookshelf 8 อัน แล้วก็ Enchantment Table 1 อันนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ ไม่ใช่ปรับ อ๋อ ต้องวิ่งไปหาใช่ไหมเนี่ย โอเค มา ก็จะได้ห้อง Enchant มานะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Magic Lighthouse นะครับ ก็จะเป็นไอ้บ้านเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่รู้ Stone ก็จะใช้ Stone Glowstone 1 อัน แล้วก็ Glass 2 อันนะครับ แล้วก็ลองมาใช้ดูครับ ปึ๊บ ปั๊บ เอ้ย กดผิด ลืมไป มันคนละอัน คนละอัน เราจะปั๊บ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว มันต้องอันนี้ ปึ๊บ นี่ไง Lighthouse เป็นไงวะ Lighthouse โอ้โห แม่ง light จริงๆ เดี๋ยวเราเสียงอะไรตุบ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 วะ อ๋อ เดี๋ยว สงสัยเดี๋ยว ไม่ต้องดีกว่า ช่างมันไม่เป็นไร ไม่ค่อยสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็คือ Magic Huge Pyramid นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพีระมิดใหญ่ก็ใช้ Sandstone เติม Sandstone Sandstone 4 อัน Glowstone 2 อัน แล้วก็ Diamond 1 อัน นะครับ แล้วก็เรามา นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยว ลองไปชุบปุ๊บ ก็รู้สึกว่าแหลกขึ้นมา ปุ๊บ โอ้โห lag กันเลยทีเดียวนะครับก็ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ทำ lag เหมือนกัน นะครับค่อนข้าง lag แล้วก็ต่อไปคือ Magic Castle นะครับ ซึ่งก็จะใช้ไอ้ไม้อัด3อัน แล้วก็ cobblestone 6อัน นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ลองเล่นครับ ปั๊บ แล้วก็เกิดอาการ lag นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าได้คุณก็ได้สร้างปราสาทขึ้นมานะครับ เป็นปราสาทที่ค่อนข้างดูก็สวยดี นะในสายตาผม นะครับ แต่ไม่ fail นิดนึงนะไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ไอ้อ๋อเออเฮ้ยเดี๋ยว fail เออ fail จริงด้วย อันนี้ก็ fail นิดนึง นะครับสำหรับ mod นี้นะครับ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะ fail นะไอ้ mod เนี้ย ดูมันก็ไม่น่าจะ fail อะไรมากมา แต่ว่าต่อไปเรามาดูเรื่องพวก บล็อกต่อไปนะครับ ซึ่ง มา Sky ไม่ไอ Magic Skyscraper Block ซึ่งสามารถ craft โดยไอกระจก 8 อัน แล้วก็ stone 1อัน นะเดี๋ยวผมพูดเรื่อง crafting recipe ก่อน อันนี้ก็คือ Magic Torch Pattern Block ก็ใช้ torch 9 อัน Magic Airplane อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ ก็จะใช้ไอ้พวกอะไรหินที่หาจาก dungeon 1 2 3 4 5 6 6 อัน แล้วก็ glowstone 1อัน แล้วก็ไอ้กระจก 2 อัน นะครับ ต่อไปก็คือไอ้เหมืองก็จะใช้ stone 8 อันเป็น Magic Mine แล้วก็ Magic Boat นะครับ ก็จะใช้โอ้โห ใช้วู5อันแล้วก็ไม้แบบไม้สด 1 อัน แล้วก็ glass pane 1อัน แล้วก็ iron bar 2อัน นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ boat ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ boat อันนี้ air balloon บ้าง นะครับ ซึ่งใช้ cobblestone 1 2 3 4 5 6 7ก็ ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็อะไรวะเนี่ย อ้อวู6อันแล้วก็ ตัวไม้ นะครับ แล้วก็ Winter House ก็จะใช้ brick 8 อัน แล้วก็ Jet Book โอ้ Jet Book เอ๊ะคำกดไม่ได้ว่า Dungeon Block อ้อ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อ Jet Book กับ Dungeon Block มันไม่ได้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ Crafting Recipe แล้วก็ยังไม่แน่ใจเรื่องการหามาเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Magic Skyscraper ซึ่งก็มีบั๊กอยู่นะครับ มองเห็นลองมองดีๆเนี่ยมันมองทะลุไปได้เลย นะครับ ต่อไปก็คือ Torch Pattern อันนี้ก็น่าจะเป็น pattern ของเนี่ยใช้ด้วย Torch Pattern นะครับ แล้วก็ Airplane Block ครับ เครื่องบินนะปุ๊บเอาอยู่นะอ้อเนี่ย โอเค อันนี้ก็คือเหมืองนะครับ ลองกด เออ อันนี้ก็จะเป็นเหมืองแบบเป็นทางยาวไปเลย นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทอทำไมแม่งลอยวะ ต่อไปก็คือเรือ boat นะครับปุ๊บเรือก็จะมันก็จะ generate เรือขึ้นมาอันหนึ่งโอ้แมงโอ้จุบจุบจุบโอเค เออ โอเคนะครับ เรือก็จะโดยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปลอง air balloon นะครับปุ๊บ ปุ๊บ อยู่ไหนอ๋อนู่นเอง นะครับอันนี้ก็คือ air balloon ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ Winter House นะครับ บ้านฤดูหนาว ปรับ โอเค โอ้โห แม่ง บ้านฤดูหนาวจริงๆ อันนี้ ต่อไปก็คือเจ็ตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้วิธีการ craft นะครับ ลองดูครับ มันติดเปล่าวะ เออ ติด แล้วมันอยู่ไหนวะ เจ็ตอ๋อ เนี่ยเจ็ตแม่ง อันนี้ก็พอสมควรอยู่ที่มันจะไม่มี แล้วก็ต่อไปก็คือ dungeon นะครับ ลองกดดู dungeon มีอะไรบ้างวะ อันนี้ มี mob spawner มีหมู มีม็อบ มี spawner หมูอยู่ นะครับ ก็ลักษณะเป็น dungeon ธรรมดา โอเค มาต่อไปมาดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวคือผมก็จะพูดเรื่อง ของ crafting recipe แบบยาวไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายวิธีการ craft ทั้งหมดไปเลยทีเดียวดีกว่า นะ แล้วก็มาลอง Magic Bunker อันนี้ก็จะเป็นบังเกอร์ก็ใช้ cobblestone 6 อัน Magic Arena ก็จะใช้ โอ้โห เมื่อกี้เสียงอะไรวะ เมื่อกี้ <laughs> เออ ช่างแม่ง Magic Arena 8 อัน แล้วก็ เอ้ย Magic Arena 8 อันทุย Cobblestone 8 อัน แล้วก็ sand 1 อันนะครับ อันนี้ก็ Magic Arena เอ้ย โอ้อะไรอีกแล้ว อีกแล้ว อะไรของมันวะ ไอ้นี่ cobblestone 8 อัน แล้วก็ lava bucket 1 อัน แล้วก็ Magic Sugar Cane ก็จะใช้ sugar dirt 3 sugar cane 3นะครับ แล้วก็ Magic Melon Farm อันนี้ก็จะคงเป็นเมลอนแทงที่เป็น pumpkin prison อันนี้ก็จะเป็น prison block ก็จะเป็น cobblestone 6 อัน แล้วก็ iron bar 3 อัน prison block อันนี้เป็น obsidian แบบ obsidian เวอร์ชัน obsidian roller coaster block ก็จะใช้เป็น power rail rail 2 อัน แล้วก็ power rail 1 อัน แล้วก็ไม้สด ไอ้6อัน เป็นชนิดไหนก็ได้ ต่อไปอันเรามาดู Magic House ธรรมดา ก็จะเป็น wooden plank อะไรก็ได้ใช้ grass แล้วก็ cobblestone 4 อัน Giant อันนี้อะไรเนี่ย Giant tree block อันนี้ก็จะเป็น เหมือนปลูกต้นไม้ยักษ์อ่ะ อันนี้ก็จะใช้ spruce leaf แล้วก็ oak wood หรือไม่ก็ใช้ไอ้ giant leaf ที่เราตัดมาจากไอ้ giant tree อ่ะ โอเค ต่อไปไอ้ pen block ปากกา อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ใช้ fence 8 อัน pen block อีกแล้ว อันนี้ก็จะใช้เป็น iron bar 8 อัน อันนี้ ใช้เป็น nether brick 8 อัน อันนี้อะไรเนี่ย Magic Storehouse Block ก็จะใช้ไอ้ wooden plank 2 อัน แล้วก็ wood 6ไอ้4อัน แล้วก็ cobblestone 3 อัน นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย cactus trap ก็จะใช้ cactus แล้วก็ magic house block ซึ่งก็บอกไปแล้วว่า magic house block ทำยังไง อันนี้ lava trap ก็เปลี่ยนเป็น lava เฉยๆ magic water slide block ก็ใช้ไอ้ water แล้วก็ bridge ไอ้พวก ไอ้ wooden plank เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ลองมาลองกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบังเกอร์นะครับ เป็นบังเกอร์วุ๊บพุชุบ นี่ครับ นี่คือบังเกอร์ครับ เป็น bug ด้วยครับ เป็น bug นี่ก็เป็น bug ของบังเกอร์นะครับ แล้วก็ arena ครับ ลองมา arena ลอง arena ดูครับปุ๊บ มาดูสิ อันนี้ก็จะเป็น arena แบบทราย arena block อันนี้ก็จะเป็นแบบลาวาปุ๊บ โอ้ เนี่ย ก็จะเป็นลาวาแบบ เป็นแค่เปลี่ยนจากไอ้นี่เป็นลาวาเฉยๆ sugar cane อะไรลอง sugar cane ดิอึ๊บ โอเค นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า sugar cane ไอ้ฟาร์ม sugar cane เนี่ยก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็มึงปลูก sugar cane ข้างลาวาได้เหรอ ปลูก sugar cane ข้างลาวาได้ แล้วก็ต่อไปก็คือไอ้เรื่องไอ้เมลอนนะครับ ฟาร์มเมลอน แล้วก็รู้สึกว่าเมล็ด อ๋อ เมล็ดมันเห็นไม่ค่อยชัด ต่อไปก็คือ pumpkin นะครับ pumpkin ก็จะปุ๊บปุ๊บ ก็จะเป็นเม็ด pumpkin อันนี้ magic prison block อันนี้ก็คือแบบคุกเขาเรียกว่าคุก คุกแม่งใหญ่พอสมควร โอเคนะครับ ลองสำรวจข้างในก็จะเป็นคุกธรรมดา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ obsidian แปลว่าแหกยากนะครับ มาลองวางปุ๊บ แล้วก็จุ๊บ นะครับ ก็จะเห็นกับลักษณะคุก <laughs> คุกแบบ <laughs> จะว่าไงดีวะ อันนี้ช่างมัน roller coaster block อันนี้ roller coaster ครับ ไหนดูซิ roller coaster มาเล่นยังไงอันนี้ แป๊บแป๊บค่อยๆโหลดครับ ปึ๊บ โอเค โดยประมาณก็ประมาณนี้ นะครับ พอเป็นรูปอะไรวะเนี่ยแม่งสร้างมั่วแน่นอน <laughs> โอเค นะ แล้วก็ เอ้ย กดผิด <laughs> กดผิด กรรม เดี๋ยวเราพยายาม ปุ๊บปุ๊บ กระจก เสียงกระจก what the fuck ช่างแม่งไม่เป็นไร เราอย่าไปแคร์มากครับ แล้วก็ต่อไปคือ magic house block นะครับ เอาปุ๊บ เอ้ย วางดิ แล้วก็เวียบปุ๊บ แล้วก็ทุบปุ๊บ นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าเป็นบ้านเล็กๆ แบบเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ giant tree block ครับ ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ปรับ เอ้ย ชึบปุ๊บ โอเค มันต้นไม้มันใหญ่ขนาดนี้ แม่งสร้างแบบ <sighs> ไม่รู้จะว่าไง สร้างแบบเรียบง่ายมาก แล้วก็ โอ้โห แม่งใบไม้ชุบออกมาเป็นใบไม้แข็งด้วยนะครับ ไม่ใช่ใบไม้ธรรมดาซะด้วย อันนี้ โอ้โห <laughs> เป็นเสียงบล็อกหินเลยอันนี้ โอ้ เฮ้ย เสียง anvil what the fuck Magic pen block นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากกาหรือเปล่าอ่ะ เอ้ย ไม่มีเสียงปึ้งปึ้งปึ้ง ช่างมัน Magic pen block อีกทีนึงครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้น่าเป็นไอ้ nether rack ไอ้ nether brick เอ้ย ยังไม่ติด ยังไม่ติดไปแล้ววะ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียงกระจกทำกูร้อนใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็คือ Magic Pen Block ครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ Nether Nether ละ ไอ้ Nether แบบ Nether อันนี้ก็ Store House อันนี้ก็คือบ้านเก็บของ ปึ๊บ โอเค นะครับ ซึ่ง mod นี้ อ้อ บอกอะไรอย่างหนึ่งก็คือ mod นี้เนี่ย อาจจะมี delay ในการสร้างบ้านด้วยนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นการ import cinematic เนี่ย มันจะทำให้มันช้า เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับคอมด้วย แล้วก็ต่อไปก็คือ Cactus Trap House โอเค เข้าไปแล้วโดน Cactus อะไรแบบนี้ ก็เป็นได้นะครับ แม่งวางซะขนาดนี้ ต่อไปก็คือ Lava Trap นะครับ แล้วก็วางครับ อันนี้เป็นแบบบ้าลาวาครับ รอบๆเป็นลาวาหมดนะครับ ต่อไปก็คือ Water Slide Block ครับ ปุ๊บ โอ้โห มันเป็นแค่สระแบบนี้เนี่ยนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อย ตอนแรกที่โหลดมาคิดว่ามันจะดีกว่านี้ ที่พอโหลดมามันก็ผิดหวังแอบผิดหวังนิดนึงฮะ เอาจริงๆเลยแอบผิดหวังนิดนึงที่เห็นในไอคลิปเนี่ยมันดูแบบ โอ้ไม่ดูอลังการพอเล่นจริง โอ้ไม่แค่นี้วะก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงนะครับสำหรับ mod นี้ก็จะให้คะแนนน้อยนิดนึงนะครับ ก็คือเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็อันเรื่องช่วงนี้เริ่มหงุดหงิดง่ายนิดหน่อย <laughs> นะเพิ่งสอบเสร็จมานะครับ ก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณชอบไอ้ตรงเนี่ยไอ้ที่ผมตั้งมาทั้งหมดเนี่ยคุณชอบอะไรมากที่สุดเนี่ยไอ้ mod เนี่ยไอ้อย่างเช่นที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นไอ้บอลลูนอันนั้นอะกับไอ้ปราสาทอะแต่ว่าผมว่าผมชอบบอลลูนมากกว่ามันดูดีกว่านะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ